ตารางงานอาทิตย์หน้า
ว่างวันจันทร์วันเดียว
โอเคนะ
ทำไมถ่ายละครแล้วอ่ะ
คนนี้ก่อนกินหวนมาแล้ว
คืออะไร
ไม่รู้
เร็วมาก
เร็ว
เปิดกล้องแล้วไง
สรุปหนูเล่นเป็นอะไรเนี่ย
อ้าว
สามตัวเลยสามตัวเลย
หนูต้องไปอ่านกันแล้วว่าบทเป็นอะไร
ได้บทอะไรยัง
ได้ค่ะแต่ยังไม่ได้อ่านเลย
อ่านหน้าแรก
เดี๋ยวตีกันกับพิม
มันมีชื่ออะไรบ้างอ่ะ
โอ้โห
มีกร
มีพลนี่ก่อนมีพลแน่นอน
เขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
ยังไม่รู้
คนเป็นสามีกับนันทา
ไม่
ใช่ป่ะ นี่เป็นประภัยมั้ง
ไม่แล้วมีมันมีสาม
สามคนน่ะก็เป็นเพื่อนกัน
มีสี่คู่
เออมีสี่คู่ตั้งแต่แรกเลยมีสามคู่แต่เนี้ยมันน่าจะทำสี่หรือสามไม่รู้
แม่งเกิดไม่ทันจริงว่ะ
ไม่แน่ใจว่าจะทำสี่หรือสาม
เกิดไม่ทันเพื่อนกัน
เกิดไม่ทัน
แบบกระล่อนกระล่อนหน่อยอ่ะสามคนอ่ะ
พี่มันตั้งแต่เราเด็กๆ
ผู้หญิงบ้างนะผู้หญิงมีเนท
มีเน
พี่โป่งพี่หนิม แล้วก็มีพี่โรส
เล่นเป็นคนละอ
โรส KPN
เฮ้ยจริงเหรอ
แล้วเคเบียน
สุดยอดอ่ะ
ผู้หญิงเหรอ
มีด้วยเหรอ
แสดงว่าเขาเป็นสี่คู่
ไม่มีมีรถทะเบียนด้วยเหรอ
แสดงว่าหนิมเป็นอีกคู่กับดีเลก
กับดีเลก
อ๋อเหรอ
รู้ละ
แสดงว่าโรสคู่กับคน
ได้เนี่ย
โอ้ยเรื่องงานงานฟินดีกว่า
ในคู่กับมิวสิกปะล่ะ
อะไรนะ
ในคู่กับพี่มิวปะล่ะมิวสิก
ใช่
ยังไงก็น่าจะ
น่าจะประภัย
ประภัยแล้วแหละ
งานฟินงานฟิน
ชื่อไทยมาก
ออกแนวแบบ
ไปไทยอ่ะ
แหมชมปางนี่ชื่อฝรั่งมากอ่ะ
ชมปราง
ประภัยนี่โบราณ
ที่บอกว่าเล่น
โอ้ยพึ่ง
ละครที่เป็นตำนาน
ประภัยอ่ะมันเป็นเหมือนชื่อแบบภาษาไทยที่เพื่อนชอบเหมือนเขาเรียกว่าแซวกันอ่ะถ้าใครทำตัวไทยๆทำตัวเฉยๆหน่อยวิธีประภัย ได้เป็นเฉย
แน่
ได้เป็นเฉย
มันโบราณแล้วอ่ะ
ไปก็ไม่บัวแล้วแหละ
เขาเปลี่ยนชื่อเปล่า
เดี๋ยวรอ
พ่าย
แม่หญิง
เอา accent
ประภัย
แม่หญิงเนส
คุณยายเช็คแว่นเหมือนแซวเลย
มองไม่ชัดมองไม่ชัด
ติดอย่างเงี้ยหรอดูดิอย่างเงี้ยติดเฉยเลยอ่ะใส่แว่นแค่3 วันเองติดแล้ว
ติดนี่ใช่ไหมเอาหน้าดันแว่นนะ
เห็นไหมพี่บอล
นะ
เมื่อวานหาพวกยุ้ยบอกไม่ได้ทำ
พี่บอลเป็นอย่างนี้นะอย่างเงี้ยพอเงี้ย
มันเป็นเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับจมูกเรื่องพวกเนี้ยจริง
ดูหน้าดูหน้ากับ
ไม่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดแว่นมันพอดีกับหน้ามันจะไม่ทำ
ไม่จมูก
แต่นี่มันไม่ทำ
จมูกไม่นั่นไม่กระโหนกแก้มเล็กไป มันไม่ดันแว่นมาจริง
ไม่หรอกมันจะเป็นอาการของคนใส่แว่นแรก ๆ ที่แบบขี้เกียจเอานิ้วขยับไงใช้หน้าขยับเอา
ใช่แต่
ไม่แต่คนใส่แว่นก็ไม่มีใครเอานิ้วขยับ
เลยอย่างเงี้ย
นิดนึงเอาเงี้ย
เหมือนเด็กเด็กเรียนแบบสมัยก่อนอะ
แบบอยู่บนเวทีเมื่อกี้
เนี่ยวิธีแก้นี้ต้องกลับแว่นเว้ย
ไม่จมูกไม่มี
จริงๆแล้วมันจะไม่ตก
ดั้งแบบนี้ไง
ไม่ตกยังไงก็ไม่ตกจริง
ไหนทำดิ
ใส่แว่นแบบใหม่นะ
ไม่ตกอย่าไปดันมันเด็ไม่ตกหรอก
เออทีหลังใส่อย่างนี้ดีกว่า
อ่ะหันมาด้วยหันมาด้วย
ฝุ่นเข้าเต็ม
หันมาด้วย
ลอยเข้ามา
เป็นการคิ้วอย่างนั้น
เป็นผู้นำเทรนด์แฟชั่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงแว่น
เมื่อกี้หลงเกาคิ้วอ่ะ
แว่นตาว่ายน้ำ
อุ้ยสีหลุด ไม่เอาที่เขียนมาด้วยอ่ะคนสีหลุดมากเลย ยังอยู่ใช่ไหม
อยู่
โอเค
ยังถือว่ามีอยู่แหละ
ถ้าไม่อยู่พวกพี่หนีกันหมดแล้ว
ไม่ได้หรอกนะ
แรง
สิวไม่นี่ไม่บีบอ่ะบีบไม่ได้
ยาพี่จอย
เดี๋ยวเป็นแผล
มีแต่คนบอกห้ามบีบพี่จอยบอกทำไมไม่บีบ
ไม่รู้ว่าไปหาหมอเขาก็ทิ่มออกเลยอ่ะ
ไม่เอา
บีบสิวะเหรอเขาผ่าไม่ใช่เหรอ
ไม่เขามีเข็มแล้วก็
หมอขาผ่าสิวให้หน่อย
เฮ้ยไม่ใช่เพื่อนผมอ่ะเป็นแบบ
มันกำลังจะ แต่วันนี้หนูพยายามจะแกะมาแล้ว
ลง
เขาเรียกกดสิว
ใช่ต้องกดออกไม่งั้นมันก็เป่งอยู่งั้นอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันจะกดออก
ไอตัวในไอเจลที่ทาหลังอ่ะอันนั้นมันก็เป็นยาแต้มสิวได้
เหรอคะ ไม่วันเนี้ยหนูได้แผ่นแปะสิวตั้งแต่หนูอยู่มัธยมใช่ไหมคะเนี่ยจะใช้เข็มเจาะ ออกก่อนใช่ไหมให้น้ำให้มันออกใช่ไหมแล้วก็จะเอาแปะโตพอตื่นขึ้นมาใช่ไหมพอตื่นขึ้นมาใช่ไหมมันก็จะเชื้อโรคเต็มแผ่นแล้วก็
ไม่ว่างไม่ว่างรอแป๊บนึง
คุยเรื่องสิวอยู่
เว้ย
เอาแว่นใส่กลับพี่ก็งงว่าทำไมหน้าแปลก
แนวใหม่
พี่กรณ์ยืนอยู่ได้ โอเค ต้องถ่ายติด